โหล่าสัตว์ อันนี้น่าจะต้องการ 8 อันมั้งนะครับ แต่ว่าเอาไปตุ๋นไว้ก็ดีนะ เอาไปตุ๋นไว้ก็ได้ โอ้มากันหมดเลย skill นี้มา มันไม่น่าจะทำได้ง่ายๆแหละเพราะว่าซอมบี้กับพวกนี้มันเยอะมาก skill นี้เรียกว่ามีผลเล็กน้อยเท่านั้น พรานเถื่อนเขาไม่สนใจเราอะ เอาไว้ก่อน มีดบางตอนนี่ใช้ล่าสัตว์เนี่ยคุ้มค่าจริงๆเลยฮะผมฆ่าไปหลายตัวแล้วยังไม่พังเลยฮะแต่ว่าถ้าเป็นมีดพระเนี่ยพังแล้วขนาดนี้ โอ้โหพรานป่าพรานป่ามีอะไรเนี่ย มีมีดพระด้วยเราจะเข้าไปลาดเขาไม่ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราลองไปเข้าไปลาดดิ เอ้า ถ้าเราไปไม่ไปตีเนี่ยได้นะครับเราไม่ไปตีก็ได้แต่เราไปลาดเขานะ มันแปลกๆลบลบลบลองลบออกไหมลบออกไหม อ้าว ไม่ต้องสู้แล้วครับแย่งของมาอย่างนี้เลยแล้วก็ไปแย่งมาแบบหน้าด้านๆเลยก็ไปเลยอะ ใส่เข้าไปเลย เราต้องทำ quest ตรงนี้ครับเนี่ยอะไรนะเนี่ยให้มันถึงแบบว่า35เพื่อจะได้รับของจากตัวนี้นะคือ ไรเฟิลนั่นเองนะครับโอ้อยากลองไรเฟิลวันนี้ถือว่าได้ลองไรเฟิลแล้วกันนะ คลิปนี้น่าจะไปไม่ถึงครับเดี๋ยวผมจะลงปกคลิปนะครับว่าไม่ใช่ล่าแล้วอันนี้มาลองปืนเฉยๆน่าจะถึงเลเวล35คือจะลองยับเลยละ ลองให้คุ้มเลย quest ของเราให้ทำอะไรบ้างเนี่ยก็ ใส่ ล่อเนื้อแล้วก็สังหารด้วยอาวุธล่าสัตว์ อยู่ในสภาพหมอกลง แล้วจะไปหาหมอกลงที่ไหนเนี่ยตะโขงในสภาพ อากาศหมอกลง ต้องลองดู ที่นี่น่าจะมีหมอกลงเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้น่าจะเช้าอยู่ เอาไม่มีท่านไหนมาเลยมาแล้ว เออจระเข้ฟาดหาง ตามรอยเสร็จสิ้นคือยังไงเอ่ย ล่าด้วยอาวุธล่าสัตว์เรียบร้อยแล้วก็มี แค่อาวุธล่าสัตว์เท่านั้น ไม่ได้ยากเลยนะ เอามันมองไม่เห็นนี่หว่า ต้องเข้าไปใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ยถ้าเข้าไปใกล้ขนาดนั้นผมรอบหลังแล้ว รอบหลังไม่น่าคุ้มอ่ะ โอเคสภาพตอนนี้ก็คือน่าจะหมอกลงแล้วล่ะ นี่ก็คือหมูป่าอีก นั่นก็คือหมูป่าอีกฮะ เดี๋ยวไปหาก่อนว่า ตะโขกมันอยู่ที่ไหนกันนะ ได้ยินเสียงแล้วมันน่าจะอยู่แถวๆนี้นะ อ่ะ มันชอบมารอบหลังผมว่าเปิดกล่องเนี่ยมันต้องมาแหละ ไม่มาไม่เห็นมีเลย เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วใช่ไหมเออใช่ใช่มาน่าจะมาแล้วล่ะเพราะเห็นฟองน้ำอ่ะมันตาม แนวนี่อะไรหมูป่าอีก โอ้ย ไม่โดนละไม่โดนขึ้นมาบนบกเลยไหนล่ะ เรียบร้อยตามรอยตะโขกเรียบร้อย สังหารตะโขกด้วยอาวุธล่าสัตว์เท่านั้น เรียบร้อยครับตอนนี้ก็เรียกว่าถึงแล้วนะถึง36แล้วก็ได้ปืนมาเรียบร้อยแล้วจะได้เอาไปล่าแล้วตอนนี้ถ้าเติมเอาเนี่ยมันจะได้เร็วกว่านี้นะ น่าจะได้ว่าทุกคนน่าจะได้ลองกันเกือบหมดแล้วล่ะนะครับเพราะว่าเกมนี้ part นี้เรียกว่าปั่นหัวผู้เล่นมากนะครับก็สายที่แบบไม่เติมก็โอ้ค่อนข้างขึ้นยากอะนะ ก็ลำบากหน่อยนะสำหรับใครที่เติมก็ขึ้นเร็วอยู่เอ้ย55แต่ว่าอันนี้ก็70ไม่รู้ว่าทำอะไรได้อะ โอ้ ทนไหมเนี่ย เป็นเหมือน sniper ฮะ แล้วยิงเร็วด้วยนะครับไม่ได้ช้านะเนี่ยเร็วอยู่ หลังจากที่ใส่มีดบังตอครั้งก่อนเนี่ยผมใส่ไปอะ มีดบังตอใกล้หมดแล้ว หินขัดเนี่ยมีเยอะครับ ผมมีแบบว่าเยอะมาก ตอนนี้ใช้ไม่หมดเลยแหละนะ พอในช่วงท้ายเกมมันก็เป็นอย่างนี้แหละลำบากแค่ในช่วงแรกเท่านั้น ตาย มา ได้มาแล้วตอนนี้ หน้าไม้เนี่ยเอาออกไปก่อนละเฮ้ยมันมีแต่อาวุธล่าสัตว์ทั้งนั้นเลยตรงนี้ แม้ในช่วงแรกๆอะต้องการอะไม่ค่อยมีเลยนะ ตะโขกล่อก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่มา โอ้ยโอ้ย เสื้อผ้าพังแล้ว โหวนวนกันวน โอ้โอ้ มันออกจากแมปไม่ได้นะครับ แล้วก็ให้มันชนขอบตัวนี้ไป ก็ได้เหมือนกันนะ มันไม่ได้พังง่ายๆนะปืนนี้โอ้ถือว่าพังยากอยู่นะ ถ้าเอาไปซ่อมได้นี่ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ ตะโขง ข้อสอยระยะไกลเลย โอ้ยปืนนี้ระยะไกลด้วยนะเนี่ย ไหนลองดูซิว่าถึงไหม หมูป่าตัวนี้ต้องให้มันลดเกราะลงก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ ตรงนี้ คนละ2นัดเท่านั้น เอ้ย มันล่าได้เยอะอยู่นะเนี่ย ถ้าซ่อมได้นี่ยิ่งจะดีเข้าไปใหญ่อะ ของพรีเมียมมันก็เป็นอย่างนี้แหละ เขาให้สายเติมเนี่ย เขาไม่ได้ให้สายฟรีนะ เอาไว้เลย ผมต้องทำให้ปืนนี่มันพังก่อนนะ เผื่อว่ามันจะเอาไปซ่อมได้นะ ถ้าซ่อมไม่ได้ก็ทิ้งไปเลย เพราะว่า quest เนี่ย ผมหายห่วงแล้ว ก็คือตายตาหลับแล้วว่าไม่ได้ให้ใช้ปืนไรเฟิลยิง ชนหน่อย นี่ โหล่าสนุกเลยครับงานนี้ ยิงแบบพรวดๆไปเลย ตะโขกตะโขกเอ้ยมัน น่าเบื่อจริงๆเลย เรียบร้อยตามรอยตะโขกเรียบร้อยแล้ว ใส่หนังตะโขกเข้าไปครับในชั้นสุดท้าย แล้ว มันใส่ไม่ได้ มันต้องรอ reset ก่อน ผมต้องไปเติมอีกเหรอเนี่ยฮะ ชนไปเลย เฮ้ยนี่มันตะโขงนี่วะ โอ้โหยังไม่ลดถึงครึ่งเลยครับ ผมยิงไปน่าจะหลายศพแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่ลดถึงครึ่งเลย ยอดเยี่ยมอะ เข้าไปดูก่อน อันนี้แบบสุ่มไม่ใช่แบบซื้อนะครับ ก็มีโอกาสได้ มันระดับเป็นหายากก็ยังมีโอกาสได้อยู่ อันนี้ก็คือ 100% เลย 120 บาท 100% ได้ทันที ผมคิดว่าแพ็คนี้ก็เราอาจจะสุ่มครั้งหนึ่งไม่ได้ แต่ถ้าได้ก็ดีหน่อย ถ้าไม่ได้เนี่ยก็2ครั้งก็ได้จะประมาณ101ถ้า2ครั้งไม่ได้เนี่ยก็ไม่คุ้มแล้วนะอะไรประมาณนี้ แต่ไม่เป็นไรผมได้มาฟรีแล้วตอนนี้ หนังตะโขงก็ทำได้พรุ่งนี้ เพราะว่าตอนนี้เผลอไปใส่แล้ว1อัน แย่จัง วันนี้ผมว่าจะรอมาเป็นเวลา3วันแหละ รอจนแบบแห้งเหี่ยวแล้ว เราจะไปกันที่ปั๊มน้ำมันดีกว่า ผมก็จะเอาไปตัวนี้ไปเช็คด้วยนะครับ มันมีอีเวนต์ใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ก็คืออีเวนต์ของบังเกอร์บาโวนั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าใครจะไปหรือเปล่าแล้วนะครับ มือใหม่เนี่ยผมแนะนำให้ลองไปดูนะ ก็สะสมปืนไม่แต่งเนี่ย ผมลอง แต่ก่อนเนี่ย ผมลองปืนไม่แต่งเนี่ยไปเล่นที่นั่นเหมือนกันนะ ก็ไปได้แค่ชั้นแรกเท่านั้นแหละครับ ชั้น2ชั้น3ก็ไม่ไหว ปืนไม่พอครับ ไม่แต่งเนี่ยมันไม่ทนแค่นั้นเองนะ ไม่ทนไม่มีความแม่นไม่มีคลิอะไรเลยนะ ก็ไปได้แค่ชั้นแรกเท่านั้น นะ อยากรู้เหมือนกันว่าซ่อมได้ไหม เอ้ามันซ่อมได้นี่หว่าอ่าฮ่า มันซ่อมได้เว้ย สนุกแล้วสิงานนี้ ยิงให้ ภารกิจของผมใหม่แล้ว ภารกิจใหม่ของผมวันนี้เลย 20 เหรียญ มีโอกาสได้ลุ้นอีก มีโอกาสได้ลุ้นอะไรนะ เป็นการปันส่วนนะครับ ทำให้เราแบบรีเซ็ต ตัวนั้นได้ ถ้าผมย้อนเวลากลับไปได้นะ อันนี้ถ้าพูดถึงย้อนเวลาเนี่ย เราไม่มีทางทำได้อยู่แล้ว แต่ว่าเราแค่เจ็บใจเท่านั้น อันนี้แค่แบบว่าแค่คิดเท่านั้นนะครับ ถ้าย้อนกลับไปได้แล้ว ผมจะไม่ใช้การปันส่วนเนี่ย ไปฟาร์มแบบ auto เพราะว่า มันก็เทียบเท่ากันเกือบเท่ากันเลยนะครับ ฟาร์ม auto ก็2ครั้งเนี่ย ก็เกือบ reset ได้เลย ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือใช้ปืนนี้ให้เกือบพังแล้วก็เอามาซ่อม ลองกันที่ที่นี่เลยตุนของที่นี่ ตุนของที่นี่แล้วก็ที่นั่นที่นั่นที่นี่ที่นั่นที่โน่นโอ้เยอะแหละ เยอะมากแต่ว่าผมว่าปืนนี้เอาอยู่ซ่อมทีหนึ่งเนี่ยโอ้ ใครที่เป็นแบบ VIP 10นะผมว่าโอ้ ได้เปรียบแบบโอ้โคตรเลยอะแล้วไม่ต้องแบบมาประหยัดอย่างนี้แล้วเอ้ยหมอกลงหมอกลง อันนี้ผมจำได้ quest ปั่นหัวผู้เล่น อันนั้นสีแดงๆนั่นคืออะไรเอ่ยโอ้หมูป่า แล้วนั่นใครเอ่ย ปืนไม่มีอะต้องเอาปืน ลองลาดดูก่อนว่าของด้านในมีอะไรบ้างเฮ้ยช่วยลาดหน่อยดิ โอ้ไม่คุ้มค่าเลยนะ โอเคมันน่าจะนานเกินไปแล้วล่ะผมใช้ปืนนี้น่าจะสนุกเกินไปละ น่าจะปล่อยแล้วล่ะ ผมน่าจะปล่อยวางได้แล้วแล้วก็ทำให้รีบให้มันเสร็จๆไปซะละ รีบๆยิงไปเลยเพราะว่าทำให้มันใกล้พังแล้วก็เอาไปซ่อมซะ อันนี้คือมีดอะไรเนี่ย โอ้มีดล่าสัตว์เนี่ยยา โอ้ยอันนี้ผมก็ยิงไประดับหนึ่งแล้วนะเนี่ยยิงไปหลายนัดแล้วแต่มันก็ยังไม่พังเลย โอ้ยทำไมมันทนอย่างนี้เนี่ย เนี่ยผมก็จะวนกับตัวนี้นะวนตัวนี้ต่อไปวนไปวนมาเลย อันนี้มี กวางแล้วก็ตัวนี้ก็มีอะไรเนี่ยมี หมาจิ้งจอกหมาจิ้งจอกก็ทำได้นะหมาจิ้งจอกก็ทำได้คนละนัดเลยยิงไปคนละเม็ดเลย ก็ตาย เราจะล่าจิ้งจอกไปด้วยพอดีเลยมันใกล้กับตัวนี้พอดี แต่ว่าก็ต้องกลับมาอีกอะจิ้งจอกเอาไว้ก่อน ตุนตัวนี้ก่อน เฮ้ยหมาป่าติดเชื้อหมาป่าติดเชื้ออู้อู้อู้ ถ้าไม่ใช่ชุดทหารเนี่ยตายแล้วนะเนี่ย คือปืนไรเฟิลหายเลย ไม่ได้อันนี้มันของหายากดีกว่าของ rare ไปไปไป เดินหน้าเต็มกำลังอะ กดวิ่งเร็วแล้วก็ไล่บี้ให้หมดเลย โอ้ย อันนี้อีกแล้วหมาป่าติดเชื้ออีกแล้วอะ เรียกว่าอยู่ทุกที่เลย ใกล้แล้วครับใกล้พังแล้วตอนนี้น่าจะเป็นขีดเล็กๆน้อยๆแล้วล่ะตอนนี้ ถ้ายิงอีกนัดหนึ่งพังแน่ ไปไว้ ไปพอแล้วพอแล้วพอแล้ว สำหรับผมว่าสายเติมเนี่ยเป็น น่าจะดีน่าจะได้แบบว่าตัวนี้เร็วกว่าผมนะได้ตั้งแต่วันแรกเลยที่มาเล่นนะ ถ้าผมมีเงินเนี่ยผมก็จะเติมเหมือนกันผมไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้นะถ้าดีขนาดนี้ผมเติมตัวนี้เลย120 บาทเนี่ยผมทิ้งไปเลยเอาไปเลย ถ้ามันจะง่ายขนาดนี้ ซ่อมไปเลย ซ่อมไปเลย ใช้เวลาซ่อม 1 วัน ถ้าเป็น VIP 10 ก็ครึ่งวันครับ ครึ่งวันแล้วก็เรามีโอกาสได้รับตรงนี้เนี่ยเยอะ เรียกว่าเขาแบบ โอ้ แบบฟาร์มไปได้เร็วกว่าเรามากเลยครับ ไม่ได้ไปแบบว่าทำแบบนี้เลยนะ ไม่ได้เป็นแบบไปเล็กๆน้อยๆแล้วใช้ปืนไรเฟิลยิงตุ้มๆเลยอะ เบคอนช่วยให้คุณฟื้นชีวิตหลังจากความตาย จากความตาย อ๋อ ก็คือยาฟื้นชีวิต ยาฟื้นชีวิต มันอยู่ได้กี่ชั่วโมงเนี่ย อยู่ได้ 4 ชั่วโมง อย่างนี้เต็มเกือบหมดแล้ว ยกเว้นปลาสายรุ้งกับปลามรกตเอาไปเลย อุ้ย อันนี้ทำไมเยอะจังเลยเนี่ย มีดพวกนี้เยอะ เยอะมากอะ เยอะมาก คันเบ็ด มีดไฟอ่ะ พลั่วไม่ต้อง อันนี้ก็คือมีดล่าสัตว์ ตระกูลล่าสัตว์หมดเลย ตระกูลนักล่าหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวเอาตัวนี้เอาไปใส่ให้อีก ตัวนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ครบนะครับ จะยังไม่เต็มแบบ 100% แต่ว่าก็จะเอาไปใส่ให้ในด้านในนั้น เพราะว่ามันเยอะจริงๆแล้วตอนนี้มันใช้ไม่หมดแล้วอ่ะ เนี่ยมันใช้ไม่หมดแล้ว โอ้ย ผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับการเติม VIP นะ เพราะว่ามันทำให้ผมรอดมาถึงจนถึงตอนนี้ จนถึงตอนท้าย ตอนท้ายเนี่ยมันก็จะของเยอะแค่นั้น ส่วนข้าวของนี้เรา อันนี้ 250 หมดเลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมก็รอให้มันรีเซ็ตก่อนว่าจะซื้อลูกหมารอตไวเลอร์ ผมคิดว่าเป็นความตั้งใจของนักพัฒนาหรือเปล่านะครับ ที่จะเอาน้องหมาตัวนี้มาขายในรอบฉลองรอบปีนะครับ วันเกิดของ Last Day on Earth อะไรไม่รู้นะ รอบฉลองนะ 7 ปี 8 ปีอะไรไม่รู้นะ ก็จะมีตัวนี้มาด้วยนะ เพิ่มโอกาสเรียกว่าได้น้องหมากันไปเกือบทุกคนเลย ยกเว้นผมนี่แหละ เดี๋ยวไม่ต้องกลัว ผมไม่ท้อหรอกครับ เหตุแบบว่าไม่ทัน ผมไม่ทันคิดเลยนะ ว่าจะมีตัวนี้นะครับ เพราะว่าช่องอื่นเนี่ย ผมไม่ได้ไปดูเลยนะว่ามันมีเควสอะไรบ้างนะ วันนี้ก็น่าจะทำไม่สำเร็จ แต่ว่าน่าจะเป็นพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เนี่ยไม่น่าจะได้ลงมั้ง ไม่รู้นะ ไว้เจอกันใหม่ครับ